สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็หยุดงานไม่ได้ออกยิงปลามาเป็นอาทิตย์ละ วันนี้วันหยุดก็เลยจะไปหายิงปลาสักหน่อย วันนี้ก่อนจะออกยิงปลาก็เลย มาบอกวิธีมัด เชือกตูดลูกดอก นะครับ อันนี้เป็นสาย พี อี ของเรานะครับ เราก็ทบมาอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ทบมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็มัด ดึงให้มันตึงนะ แล้วเก็บเอาไปเช็คเก็บ เช็คเก็บให้เรียบร้อย ให้เป็นบ่วง บ่วงแล้วก็ สอดเข้าไป แล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงนะครับ ดึงออกให้มันเป็นคู่กัน ให้มันเป็นคู่กันในลักษณะนี้ แล้วก็เอาลูกดอก ดอกใส่เข้าไป แล้วก็มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่ครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ เวลายิงปลาแล้วเวลาแกะก็แกะง่ายๆ นี่ครับ ออก แล้วนั่นก็เราก็ทำเหมือนเดิม นะฮะ ดึงอย่างเดียวไม่มีหลุด ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ